สวัสดีครับ ผมเป็นรัฐพฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้พี่รัฐจะพาขยายพันธุ์ ตอประสาทนางฟ้ายักษ์กันนะครับอืม ตอนนี้พอดีตอเขาเริ่มงอกมาหลายอันแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการขยายพันธุ์นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ขยายพันธุ์ไปตอหนึ่งนะครับ ด้านหลังเลยนะครับ สูงแล้วนะครับ เลยหน้าต่างแล้วนะครับ เลี้ยงไว้ได้ประมาณปีกว่า จริงๆปลูกพร้อมกับต้นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ไม่ทราบว่าน้องตอเขาเป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> มันไม่มีการเจริญเติบโต เดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อตอแล้วเปลี่ยนกระถางให้ใหม่ทีเดียวนะครับ นี่ก็คือวัสดุอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ ก็จะมีกาบมะพร้าวนะครับรองก้น แล้วก็ดินปลูกปกติ แล้วก็กระถางที่เราจะทำการปลูกนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็เวลาปลูกก็จะใส่ปุ๋ย สิบหก สิบหก เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือลูกพี่นะครับ ผู้ช่วยนะครับผม ขอดูหน้าตาผู้ช่วยนะครับ อ๋อสวยไหมสวยนะครับ ชื่อน้องผีนะครับ <laughs> อ๋อสวย โอเคครับผม นี่นะครับ พี่ได้ทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ ต้นที่บอกนะครับ อืม สรุปแล้วน้องมีปัญหาเกี่ยวกับรากดินจริงๆนะครับ คือรากไม่เดินนะครับ น่าจะเกิดจากเชื้อราในดินนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้ใหม่นะครับ นี่ครับ รากไม่ยอมเดินก็เลยไม่โตนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับผม ก้นกระถางนะครับรองด้วย กาบมะพร้าวไปก่อนนะครับ แล้วก็โรยด้วยดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ย สิบหก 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 ลงไปนะครับ จากนั้นพี่ก็จะทำการ คราวที่แล้ว น้องเขารากไม่ค่อยเดินใช่ไหมครับ รอบนี้เราจะทำการโรยกาบมะพร้าวไปเยอะๆหน่อยนะครับ ผม จากนั้นก็ เอาน้องนะครับ วางอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เติมดินลงไป โอเคครับผม แล้วก็โรยดินได้เลย วางตรงๆนะครับ เซนเตอร์นะครับ เติมดินลงไปเลยครับ ดินเป็นดินปลูกธรรมดาเลยนะครับ ที่ไม่ได้อะไรมากมาย เน้นความร่วนนะครับ เพราะว่าถ้าดินมันไม่ร่วนรากเขาจะเดินลำบากก็จะไม่เจริญเติบโตอยู่นะครับ ร่วนกับชื้นนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับ กับการแยกตอประสาทนางฟ้ายักษ์นะครับ ได้มาทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ตอครับผม เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันคราวหน้านะครับ ว่า พัฒนาการการเจริญเติบโตของน้องเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ และใช้เวลาเท่าไหร่ถึงรากเขาจะเดินนะครับ แค่นี้เราก็มีต่อประสาทนางฟ้าเพิ่มแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตอแม่เขานะครับ สังเกตนะครับ เริ่มไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม ลูกที่ออกมาค่อนข้างสีเขียวเข้มนะครับ แต่แม่เขาจะสีเขียวอ่อนแล้วนะครับ ออกจะเหลืองด้วยนะครับ จริงๆนานขนาดนี้สองปีสามปีน่าจะให้ดอกได้แล้วนะครับ แต่น้องเขาก็ยังไม่มีดอก เราก็เลยทำการขยายพันธุ์แยกไว้ต่างหากดีกว่านะครับ เผื่อแม่เขาเป็นอะไรไปเราจะได้มีลูกเขาใช้ต่อนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับผมต่อประสาทนางฟ้านะครับ